มึงจับประธานนางสาวขี้เมาให้ได้ก่อน
เต้นใหม่เป็นใครใช่ไหม
ใคร
สอนเต้นเต็มตัวแล้วเพราะมีเป๊ปซี่แล้ว ถูกต้องเลย เด็กเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 7 8 2 2 3 2 ซ้าย7 8 4 2 เหมือนภาพมันก็จะเป็นแต่ว่าภาพที่ฟังคือ ภาพมันคือ เหนื่อยเฮียขึ้นเขาวิ่งออกมั้ยแก่แล้วมั้ง สอนเต้นเต็มตัวแล้วเพราะมีเป๊ปซี่แล้ว ถูกต้องเลย ก็เป็นอยู่แต่ว่าไม่ได้เก่งมากเหมือนแต่ผู้ชายต้องเอาตายนะผู้ชายแบบมาเหมือนมึงจะมาเอาบ้านเขาอะ อะไรแบบ เมามากไอสัตว์เมื่อคืนกินเพียวแบบ เพียวเพียว
จะเอาอะไรก็นี่ไงเดี๋ยวจะจัด
มึง
กูละสายตาเด็กอีกทีไม่ได้เลยอ่ะพูดตรงๆเลยกล้องกูตามเลยอ่ะตอนเนี้ย
ไปลำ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 ปุ๊บอีคิมเดินมาอย่างนี้อีคิมเดินมาอย่างนี้ปุ้ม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 แล้วก็ถวายปุ๊บ
ถวาย
คิมทำงี้อ้า บ้านเรา
บ้านล้ม
กลัวคนจากนี้จะมาบูลลี่ว่าแบบกลัวมันจะบูลลี่ว่าแบบเพราะเราใส่ชุดไทยใช่ป่ะอีคิมทำเป็นอย่างนี้ได้ไหม stage
เป็นเวทีเลย
เนี่ยมาถึงเป็นเงี้ย1 2 3 4 5 6
แล้วคนขึ้นเหยียบเลย
คนขึ้นเหยียบไม่ใช่นางงามขึ้นเหยียบนะคนดูอ่ะ500-600 คน อ่ะไหนๆคิมก็มาแล้ว shake hand กันหน่อยพอมึงเดินแบบมึงเดินสินี่แหละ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 การศึกษาคาฮิวนี่แหละ
อะไรอ่ะ
นี่ก็เหมือนไง กูบอกแล้วกูบอกแล้วแต่ก่อนเดินเลย
แบบนี้เขาเอว
เออ
นี่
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 มุนิมุตา มาเลิกเล่นเรื่องอะไรกันแล้วไปอีคิมก้ม ภาพโชว์มันจะเป็นแบบว่าอีปิงมาก่อน สมมติเปิดมามืดหมดเลยมืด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 หมดเลย สมมติอีปิงนั่งปึ๊บอ่ะสมมติก่อนใดๆไม่รู้อ่ะเข้ามาถึงแต่งตัวเป็น feel แบบว่าพร้อมนะคะแม่อยู่ใส่ นู่นนี่นะแต่ว่าไม่ได้เครื่องใหญ่นะก็เป็นชุดสมัยก่อนเป็นตุ๊ตุผู้ชาย feel อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะเข้ามาอารมณ์เหมือนข้าศึกเข้ามาบ้านฝั่งเราอาหารก่อนกรูออก
เออถอย
กรูออกก่อน ก็จะมีผู้ชายเนี่ยเข้ามา ตีกับชะนีสี่ตัวชะนีก็เป็นแบบ
เออไหวไม่ไหว
โน่นนี่นั่นไม่ไหวข้าศึกหายไปเดี๋ยวรอบนี้จะอีปิงจะออกไปสู้เองปิงนำเคยออกมาเลย28 คน
เออ
ปัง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 แม่ทัพฝั่งนี้มีอีกนาทีแล้ว
เออ
ของผู้ชายอีก10 คนผู้อยากให้ปิงตีกับกะทิแล้วก็1 2 3 คนเข้าคู่หมดเลยนางงามรุ่นพี่ตีใหญ่หมด แต่อีพวกนางงามรุ่นน้องอ่ะมึงมันคงห่วงสวยแล้วเข้าใจป่ะมันจะมาปะละแล้วมันจะแบบ อะไรก็ไม่ได้อาจจะเป็นแบบ
เออ
อะไรเป็นแบบ movement เป็น pose แบบตั้ง ตึงตึงตึงอะไรแต่ไม่ใช่เป็นทุ่งได้ไหม
นึกออกเหรอ
ตอนแหลกกูยังนึกไม่ออกนึกออกได้ไง
ภาพไงจินตนาการอยู่ในหัว
ถูก
อีโบพ่นไปได้ไหม
ได้
มึงอ่ะพ่นตั้งแต่ทางเริ่มอะจนประกวดเสร็จอ่ะ
ถูกสวยมาก โอเคจบ
ไปก็หนึ่งก็ไม่ยืน
ก็ได้
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นชอบเล่นเกิน
ปึ้ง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 
ใช่
ปึ้งปึ้งปึ้ง
แล้ว
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นมาขึ้นมายืนเลยยืนจบไป
สักอันหนึ่ง
ปึ๊บนี่
อะไรแม่
ยิงเลย
3 9 4 9สวัสดีอาจารย์ยังเราไม่ได้อาจารย์ตัวเล็กนะเขาเรียกว่าอาจารย์ใหญ่นะที่จัด
พี่ไก่ย่างแดงน่ากินมากพี่อ่ะ เด็กพี่
ลงรถมากูเห็นปล่อยกูก็เดินผ่านปล่อยแล้วก็เจอเด็กมหาลัยนั่นจอดรถเลยยูเทิร์นจอดขวางยูเทิร์นกลางถนนนะจอด
เออ
วิ่งลงมาถ่ายรูปกับกู ฉันจำได้ไม่ต้องมาพรางตัวหรอกพรางจริงๆหรอ
ไม่เล่นเลยอ่ะ ไม่เข้าใจว่าอีดอกมันไปร้านเหล้าอ่ะเราใส่หมวกเฉยๆใช่ป่ะบางทีผมไม่ได้ใส่บอกกูว่าไงป่ะไม่ต้องพรางตัวกูไม่ได้พราง
เอา
มาทำงานแล้วทำงานแล้วมาคือเราจะไม่พอเราโพสต์ไว้อ่ะเขาจะเข้ามารุมเราเลย เอออยากได้ภาพแบบคู่คิมอ่ะที่รู้สึกว่าต่อยจริงๆอ่ะต่อยกันจริงๆที่ไม่ใช่แบบอุ้ยฉันโดนรังแกอ่ะ
ปึ๊บ
ซ้ายปึ้ง
ปึ้ง
เรียงขวา
ปึ้ง
ถ้าวันนี้นะคะก็
ที่เตะไปปึ้งปึ้ง
เพลงช้าที่เราจะมอบให้ มีอะไรจะบอกแฟนเก่าไหมคะ
ปึ๊บ
ไปแล้ว3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8สไลด์1 2
ปึ๊บปึ๊บ
ขึ้นได้
ปึ้ง
เพราะบทยังไงขึ้นไปปุ๊บแล้วบทสิ
ปึ๊บ ขึ้นปึ๊บ ปึ้งปึ้งเออ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บไหม
ตาพี่ปิงละ
ห้า
save ด้วย save ด้วย
อ่ะ5 4 3 2ไปปึ๊บ
เดี๋ยวเหยียบเลยจะวิ่งมาทำไม
พี่โดนที่ออกมาถอยมาตั้งเกือบ3 ก้าวมึงต้องเป็นแบบปึ๊บแล้วพี่ก็ก้าวขึ้นนี่มาใหม่มึงลืมตาดิมึงหลับตาเดี๋ยวมึงก็อันนี้อย่าหลับตา
ให้น้อง save
4 3 2 1
ปั๊บ
เตะไปได้หรอ
ทางให้ได้รูปอ่ะ กล้อง44ตัว
ไม่ได้ไม่รู้เลยนะ
จับเวลาคนละ10 วิ
ขึ้นแล้วนะ
เนี่ย feel ช้าไงพี่
ปึ้ง ปึ๊บ
ถูก แล้วพี่ก็ค่อย
สมมติว่าพอพี่พีต้องเป็นเตะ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 ปากแล้วก็ไปของแค่นั้นมีหลิน save ไปหลิน save ก่อนได้ก่อน
กูจะโดนปลดก่อน จะทำลาแล้วโดนปลดก่อนเนี่ย
5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3หยุด5 6ทำไมไม่เท่ากัน
ขวา ต้องซ้าย มันจะเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อ
แล้วถอนศอก เหมือนปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ปะ
ไม่แต่อยากให้เป็นภาพไงเพราะว่าเป็นภาพถ่าย ไม่ต้องตีอ่ะอยู่อย่างเงี้ย
ปึ๊บ
แค่นี้ไปแค่นี้นี่แค่นี้สวย
หันหน้ามาเลย
หันหน้ามองนี้ ใช่ แล้วก็เทยิ้มที่สุดเลยนะ
ตีนบัง
เออ
ต่อมาปึ๊บปึ๊บ อุ้ย อ้วนไปแล้ว อ้วนไปแล้ว แสบเปล่า
แค่เป็นรอย
เจเจ เจเจ ขวดกันนี้ไปแล้วปั๊บเลย5 4 3 2
ไม่เห็น
ปึ้งไปปึ๊บปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้ง
ปึ้งจบ โอ้ตัดเล็กเกินนะ โอออกไปอีกออกไปอีกโอออกไปอีกโอออกไปอีก ออกไปอีกหลินออกไปอีกโอออกไปอีกออกไปอีก เออแค่คนละเสาอะแค่นั้นพอ3 4 5 6 7 8ต่อยหนึ่งโอออก5 6 7 8ปิงไปไหน7มา มองมองมอง ไปแยก เป้า3 4 5 6 7 8 2 2 3 4ไว้3 2 3 4 4 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7เต้น 5 6 7เดิน1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3หยุด เด็กมาก
ตายคู่
ปิดคลิปนะคะ ไปทางนู้นเลยอีกอาทิตย์ปิดคลิปกูดิ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ้อมกันนะ
เป็นไงบ้างวันนี้ทั้งวันเลย
ค่ะเหนื่อยทั้งวันแต่ว่าก็เหนื่อยเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะ ดู entertainment ของบ้านขี้เมาในปีนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร มีความตั้งใจเพื่อแหกมาถึงราชบุรีเนาะ ค่ายมวยกรุงเทพมีเป็นร้อย
อ่ะบอกพี่ปิงมั่ง
ก็อยากให้ทุกคนนะคะรีบซื้อบัตรเข้ามานะคะ เพราะว่าปีนี้จัดอลังการ
ไม่ออนหลัง
จบแล้ว
จบแล้วอันนี้หลังจากการแข่งขันเสร็จแล้ว
ไปปีหน้ามั้ง
อันนี้คือเบื้องหลังการซ้อม
ก็เห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามนะคะ นางงามขี้เมาในปีถัดๆไปนะคะ มาดูว่าเยมกับอีเยื่อเขาจะสรรหาอะไรมาให้นางงามเขาเหนื่อยกันอีก คอยดูอีปีหน้ากันบ้างปีหน้ากูอยากอุ้มลุงนั่งดูเฉยๆเหมือนกัน
เดี๋ยวมึงมาอีกอาทิตย์นี่แหละ
ปีหน้าไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วนั่งดูพอแล้ว
แล้วปีนี้ให้กู
ประเด็นคือรู้ปะปีกูอำลามไม่เห็นเหนื่อยเลยมาเหนื่อยปีคนอื่นทำไมวะเนี่ยปีอำลา
มึงจะดูลายไหมยังเต้นได้เปล่าอยู่ยัง
ไม่ได้เต้นเลยค่ะ หนูอยากเต้นแต่หนูไม่ได้เต้นเลยอีดอกตีนอยู่ข้างหน้านี่
เอียกันโดนขวนอีกอะไรอีก
เอาง่ายๆทุกคนยินดีกับคนได้มงในปีนี้ด้วยนะครับ
ก็ใครได้ไปอ่ะปิงมั่นใจว่าสมมงแน่นอนบ้านเราก็จะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้จริง
ๆเพราะว่าปีต่อไปมึงมาทำแบบนี้แหละแค่นั้นเอง
เทปนี้ออนมีดราม่าแล้วมั้ง
ไม่มีนั่นแหละคลิปนี้ปิดไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ปีปิงมีดราม่า
ไม่มีกระจ่าง
บอกความรู้สึกบอกความรู้สึกของวันนี้ซ้อมๆกัน
แฉะดีค่ะเอือดด้วยบอกเลยไม่มีนางงามที่ไหนทำได้แบบนี้ มีแต่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นบอกเลยว่าสุดมาก
มีแต่ที่นี่เดียวที่เอารุ่นพี่ทุกปียังกลับมาทำงานอยู่
ไอโฟมาจากโคราชเลยวันนี้
ดีใจกับคนที่ได้ตำแหน่งปีนี้ด้วยแล้วก็จำไว้ว่ามาอยู่บ้านนี้อะไรไม่เคยได้ทำก็จะได้ทำค่ะ อะไรไม่เคยได้ทำก็ได้ทำนะอะไรใหม่ๆลองดู
แล้วที่ทำอยู่ก็จะได้เริ่มทำ
มึงจำไว้ไม่ได้ทำอะไรนะพูดนะ
อะไรไม่เคยได้ทำก็จะได้ทำที่นี่แหละ
ต้องอะไรที่ไม่ทำก็ต้องทำแค่นี้
นี่เอาง่ายๆอันนี้ได้แค่ต่อยมวยอีจะไปนะอยู่นางงามไปทำกับข้าวออกบูธมวยหมดแล้ว
ทุกอย่าง
ไม่ถามปีแรกเขาก่อนปีแรกเป็นไงบ้างครับรุ่นพี่มาดูน้องๆ
รุ่นพี่เป็นไง นะปีแรก
เป็นสวัสดิการ
สวัสดิการไปแล้ว
ดูแลอิ่มท้อง
มิสขี้เมาคนที่4ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวครบ5 ปีเมื่อไหร่จะมีอะไรพิเศษให้ทุกคนดู
ตื่นเต้นอยากเห็นมิสขี้เมาคนที่4
เดี๋ยวตอนนี้คือมิสขี้เมาจบแล้ว2025เนี่ยจบแล้ว เจอกันนางสาว
6 8
กูจับทางได้แล้วนางสาวขี้เมา กูเริ่มจับทางได้แล้วเดี๋ยวเจอกัน
แต่ปีนี้มีเด็กใหม่ลงนะ
มึงจับทางนางสาวขี้เมาให้ได้ก่อน
เด็กใหม่คือใครใช่ไหม
ใคร
เจอกันนางสาวขี้เมาค่ะกูเป็น
เยี่ยมมาก
จบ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 ไปจ้า
กูลงนะกูบอกก่อนนางสาวขี้เมาปีนี้ใครจะลงก็ลงแล้วกูเป็นพิธีกรด้วย
เงินรางวัลก็ไม่มีเหนื่อยก็เหนื่อย
ไม่มีจริง
เหนื่อยกว่ามิดอีกอ่ะ
เมื่อมีศัตรูรุกรานบ้านเรา เขา วอดไว้ ใครทำให้เราทุกข์ทน มันต้องตาย มันต้องแพ้ ยามศึก เรา รบ ยาม สงบ เรากินเหล้า เพราะเราคือบ้านนางงามที่เมา ใคร รบเรา มันต้องตาย ต้องตาย ต้องตาย
กลับมาที่มุมเดิมปีไหนล้างอยู่ตลอดปีนี้ก็ล้างเพราะว่าล้างเองมา 7-8 ปีแล้วแบล็กซีเหมือนเดิมแต่ยังไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องรีบซื้อ ดูสิหน้ามึงจะมันกว่านี้ได้อีกไหม
มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ
นี่ ให้ฟองมันขึ้นเห็นไหม ดูสิว่า มันขนาดนี้จะออกไหมแถมถุงตีฟองทุกก้อนนะคะไม่ได้ช่วยให้หน้าเอียดตึงมีส่วนผสมของวิตามินซีวิตามินอีอะโลเวล่านะจ๊ะเธอจะบอกว่าก้อนเดียวจบไม่ต้องมีรีมูเวอร์หรืออะไรให้วุ่นวาย
สายมือ
อ๋อไปไกลเลย ว่าไงตากล้องยื่นมือมาจิ้มดูค่ะว่าเอียดไหมอ่ะนี่ เป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะนอกจากเครื่องสำอางนะคะความมันบนใบหน้า PM 2.5 จัดการได้หมดเรียบใครที่มีปัญหาสิวเสี้ยสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบหน้าติดสารเซียรอยด์มีสิ่งสกปรกบนใบหน้าไม่ว่าจะอะไรแบ็กซีเอาอยู่129 บาทจ้ะนี่เจ้าของแบรนด์ขายมาแล้ว8 ปีใครสนใจสั่งได้เลยจ้ะ